พี่น้องจ้า จะมาจะพามาหูจักกับหมากไม้ชนิดหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่าภาษาฟินแลนด์เนาะจ้ะ วาริสมาเรีย เขาจะเอาไปเฮ็ดหยัง เขาจะเอาไปเฮ็ดไวน์จ้ะ เฮ็ดน้ำผลไม้ก็ได้เนาะ แต่ว่าคนฟินก็จะจะบ่ใครกินดอกพี่น้อง วิธีการเก็บก็คือกันล่ะพี่น้อง การเก็บเดียวกันกับเก็บหมากอันบลูเบอร์รี่นั่นล่ะพี่น้องนะ นี่จ้ะ ดกดกเพิ่นก็ดกดกหมองบ่มีเพิ่นก็บ่มี แต่อันนี้มันอยู่ติดขี้ดินเนาะ อันนี้มันอยู่ติดขี้ดินบ่ต้องเปิดหา ความดกของเพิ่นดกอยู่พี่น้อง นี่จ้ะ คนฟินบ่ขายนิยมกินปานใดดอกพี่น้อง เขาจะเอาไปเฮ็ดไวน์เนาะ เฮ็ดไวน์ไปถ้ากินนะนะ จะไปเฮ็ด แต่ว่า คนสมัย เขาเจ้าเกิด เจ็ดสิบปีขึ้นไปได้พี่น้อง เขาเจ้าจังสิอันนี่เนาะ คนฟินเนาะนะ คือกันแล้วก็หมากบลูเบอร์รี่พี่น้อง มือก็ดำดำนะ แต่ว่ามันเนื้อมันแข็งแข็งแต่ว่าน้ำมันมีน้ำเด้ หมากอันนี้ ปีหลายก็หลายเด้พี่น้อง ปีบ่มีก็บ่มีคือกันเด้หมากนี้ก็ได้ จะมามีออเดอร์ทุกปีเนาะ ปีละทางละทาง เจ้า ป้ากับเขาถ้าป้าล่ะพี่น้อง เก็บหมากอันนี้หมากอันนี้ก็ติดมานำ เออแล้วก็ไปคัดหมากอันนี้ออก เวลาเก็บหมากอันนี้ <laughs> ก็ไปคัดหมากอันนี้ออก <laughs> กลับกันอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> จะมาบ่เก็บหลายดอก จะมาเก็บ ทางเดียวก็พอดอก นี่ค่ะ หมากแดงนี่เนาะ มันบ่ทันได้อันนี้ปานใดยังเป็นกระเฮือนกระห้านอยู่ต้องให้มันออกสีน้ำตาลนะ นี่ล่ะ หมากไม้บ้านเขาเจ้าหลายหมากที่จะ กินพี่น้องเอ้ยวิตามินซีล้วนๆ นะเก็บมือก็ได้ อันนี้เพิ่นสุกแล้วปีนี้หน่วยใหญ่อยู่ ขอบคุณขอบคุณหลายเด้อจ้าเด้อที่มารับชม นี่หมากอันนี้นะมันบ่ทันได้สุกปานใดนะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ